สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้า มานั่งสวยอยู่สวนเอื่อยสวย สวนเพิ่นงามงามพ่อแม่พี่น้องอิจฉาเอื่อยสวย มีสวนผักสวยๆมื้อนี้สิมาสิมาป่นดงผัก คุณ enjoy life style in Denmark เด้อพ่อแม่พี่น้องจ้าสิมาเก็บผักไว้ใส่แกงหน่อไม้แล้วก็สิมาเก็บผักซี่ไปไว้ถ้า ไปไว้ใส่ป่นใส่แจ่วพ่อแม่พี่น้องจ้ามาเบิ่งผักเล่ารีวิวสวนผักเอื่อยสวยงามงามแต่พ่อแม่พี่น้องจ้าเดี๋ยวถ่าเจ้าของเพิ่นมาก่อนแป๊บหนึงเด้อ ว้าดอุ้ยห้อยเพิ่นเด็ดกินละตัวนี้ เนี่ย นางก็สิมาเด็ดเอาหญ้าตั๊กแตนของเรานำเด้อจ้ะเด้อ นี่ เด็ดหญ้าตั๊กแตน เพิ่นมันได้ผลของเราอีหลีตัวละเรามาปลูกพี่น้อง ได้กินน้ำเอื่อย <laughs> บ่ต้องไปเก็บอื่นไกลมีดงเป็นของตัวเองแล้ว ดงเอื้อยสวย นี่ หญ้าตั๊กแตนพี่น้องจ๋า ยิ่งเด็ดยิ่งแตกนะจ๊ะเก็บก่อนเจ้าของไล่เลย แล้วถ่ายรูปไปส่งไปให้เบิ่งดูอยู่จ้ะ มาเด้อมาเด้อมาเก็บเพิ่นว่า ค่อยเก็บแล้วนี่บ่เอาหลายดอกเก็บแต่แต่พอ พอไปกินกับตำบักหุ่งเนาะ จ้ะ งามงามพี่น้องเอาพอแล้วล่ะเอาไว้ให้เรา เอาไว้ให้เราอ่ะ เผื่อคนอื่นมาเก็บนำยอดนี่เด็ดให้มันแตกก่อน ผักซี่เพิ่นเนี่ย ผักชีล้อมเอ้ยบ่แม่นผักชีล้อมผักอันผักหอมป้อมผักชีบ้านเฮานี่ล่ะจ้ะ นี่ เดี๋ยวให้เรามาดึงให้เอาต้นใหญ่ๆมันพันได้ขึ้นคักปานใดมันขาดฝนพ่อแม่พี่น้องจ้ะ แล้วก็นี่อีกเอ้ย ผักอันนี้เพิ่นเนี่ย ผักผักหมทะเลผักขมทะเลเรามาปลูกมันขึ้นอยู่ได้พี่น้องเฮือนลาวมันดีมันบ่มีกวางเปิงกวางปลาแล้วมันบ่มีไอ้ บ่มีอิหยังมาแบบ บ่มีอิหยังล่ะเขาเอิ้น โตสไนเลยบ่ค่อยหลายเห็นไหมพี่น้องจ๋า นี่โอ้ยเบิ่ง เก็บสะระแหน่ เจ้าของเรากำลังไปรื้อของให้ลูกชาย หลานชายเรา สะระแหน่ก็จะเอานะจ๊ะ นี่นี่นี่อู้เบิ่งต้นผักกูดเพิ่นก็ออกแล้วเนี่ยพ่อแม่พี่น้องสิมาเอาผักตัวนี้ไปใส่แกงหน่อไม้ซั่นเด้ ไปแกงจะเอาไปแกงใส่หน่อไม้ใส่อันอิหยังหูบ่ ใส่อัน โอ้ย ใส่เห็ดนางรมพี่น้อง สิแกงมาสู่กันกินนี่ล่ะ มามามา ลุยก่อนเจ้าของสวนเลยบอกแล้ว งามคัก
จัดการโลด
จัดการโหลดเพิ่นวะ นั่นน่ะไปเก็บมาแล้วยอดหนาตะกะแตนนะ เก็บมาแล้ว
อืมเอาถุงไปใส่
เอา
โอ้เก็บไว้หลายๆก็นั่นแน่แต่ละแน่หั่นน่ะ
เอาก็เพื่อผู้อื่นมาบ่สะระแหน่สิเอาอีกอยู่ว่าแต่ว่าหญ้าตั๊กแตนงามคักเนาะ
โอ้ย บ่
ไปขุดมา
ไปหาอะไรเก็บเอา
ไปขุดมาปลูกอีกเป็นหยังล่ะเฮา ข้อยว่าบ่ต้องไปหาไสยาก
แผ่นดินแกนคือหยังนี่
ฮะ
<laughs> แผ่นดินแกนคือหยังนี่
ดินแกนว่าซั่นว่าติ
อันนี้สิถาวเม็ดมันเฮาถาวเม็ดมันทำไปถึง
ใส่
นี่
แม่น
เออ
มองเม็ด
ตอนนี้เด็ดถ้าตอนนี้ต้องเด็ดให้มันแตกซะก่อน
อืม
คันมัน
มองเม็ดมันมีอยู่
ฮะ
มองเม็ดมันน่ะมีอยู่แต่มองนี้
มันสิท่านเขาว่าละเธอจังได๋เขาก็ไปไถถิ่มอีกเห็นว่าปีที่แล้วได้บ่ล่ะมันไถถิ่มหมดฮะ
นั่นล่ะ จังว่า จังว่า
สีม่วงก็งามสีเขียวก็งาม
เนาะ
สีม่วงบ่มีไผนิยมกินเว้ย
บ่มันมันมันปลูกงามแต่ว่ามันกินบ่แซ่บ
อืมแม่นอยู่อยู่ใต้ต้นไม้คือจังทรงต้นใหญ่ท่าน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปจัดการเดี๋ยว
มื้อนั้นก็เก็บให้พี่นากำไงหนึ่ง
อืม
อันนี้เลือกเอาตอนอ่อนๆมันเด้อนั่นเด้อนั่นผักสะแงเฮาค่ะ
เพิ่น คือสิดีใจข้างเนาะเพิ่นมาได้เก็บอันผัก
หืม
บุ้งทะเล
หอบให้อืมหอบให้ถุงบักไงหนึ่งก็เลยว่าเจ้าเอาไปแล้วเจ้าก็ไปหั่นเป็นชิ้นๆแล้วเจ้าใส่ช่องฟรีซไว้เด้อเอาไปลวกซะก่อนเพราะใบมันนั่นใบมันแตกหัก
อืม แม่น
คันเอาไปใส่สดๆใบมันแตกหัก
มันซ้ำพร้อม
แม่น
สิซ้ำ
ต้องเอาไปแล่นผ่านน้ำร้อนซะก่อนเนาะ
แช่สดบ่ได้
บ่เคยแช่แล้วปานกินห้ำ
บ่ได้ อืมบ่แซ่บ
<laughs>
ผักกูดเพิ่นก็ขึ้นงามเนาะ
เออเรากำลังปรุง
แหมงามคัก เที่ยวก่อนที่ว่าอินไออันไอไอน้องดามานั่น
เออ
อัน เก็บเก็บบัดนี้เก็บไปว่าแพทย์ว่าสิเอานำ
อืม
ลืมมาลงจากรถน้องก็เลยให้น้องไปกินเบิด ไอ้สาระแหน่
นี่แหละยอดใหญ่ๆเขียวๆนี่เก็บเอาน้ำแน่น่ะ
นี่กินกับแกงหน่อไม้ฮะเนาะ
อืม
อืออาจงมาให้เจ้านำเนี่ย
โอ้เอาไปหลายๆโลดเอาไปแค่อันย่อมทั้งนี้นิดหน่อยหรือเปล่า
บ่บ่บ่พอแล้วเจ้าสิได้มาเก็บกินกับแกงหน่อไม้เจ้าเนี่ย
ฮะ อ๋อ
เดี๋ยวสิแกงหน่อไม้
โอ้พี่ทางพี่ก็ย่อมหนึงอยู่พี่ เอานี่
ใส่ เจ้าสิตัดให้บ่
เธอน่ะตัดเอาเอาเอานอนไปใส่เด้อ
อืม
ยามกินมันได้ลาวใส่หมดโลดพุ่นแล้ว <laughs> แผนเพิ่น
เนี่ยอ่อนบ่นี่
อันละอันอันไปตำๆมันนั่นไปส่ง
โอ้คือคมดีแท้นี่
โอ้ยก็เขาก็ซื้อให้เป็นของขวัญคริสต์มาสเพิ่นตัวหั่นน่ะ
ได้ของถูกใจข้างเนาะ
เอ้ย
เฮ็ดก็ออกให้แต่ตัดแต่ว่าติเว้ยสุดยอดอีหลีว่าติเฮ็ดผึ่งมาแล้วเฮ็ดนางรมก็มาแล้ว
เอ้ย <laughs> เอ้ยมาคู่กันคักขนาดแห้งๆกันน่ะ
แพทเอา แพทเอาลงในแฟนเพจเพิ่นว่ายังไม่มีหรอกยังไม่ออกเห็ดเดนมาร์กบ่ออกจังใด ยายสวยก็ไปเก็บเห็ดผึ่งเลือด
เออ
น้องก็ไปเก็บเห็ดนางรม
เออ
บ่ออกได้จังใดพี่น้องมันออก
ออกจ้ามันลักออกอยู่
ออกจ้ามันออกแดดร้อนๆสิเห็ดนางรมหน้าร้อนเพิ่นออกเห็ดนางรมเขาออกสองฤดูนะคะไม่ได้ออกฤดูเดียว
แม่น เห็นว่าที่พาไปเก็บเป็นค้อนอันนั้นค้อนสอยมุกพวกเฮาเห็นบ่นั่นอันนั้นนาฮ้อนเห็นบ่หั่น
อืม แม่น เนื้อ
เต็มขอนอยู่
โธ่
ดอกขาวจูนพูนอยู่อันเทิงๆยอดอ่อนๆมันเห็นบ่เธอนั่นเอออันน่ะอันใหญ่ๆอีกอันนึงนั่นน่ะอันข้างๆบ่นั่นข้างๆกันค่ะ
แม่น เนี่ย เนี่ย
เอออันนั้นก็อ่อนเนี่ยค่ะ
ออกแล้วจ้าเอื้อยสวยแล้วก็ยังไปเก็บเห็ดผึ้งเลือดบ่ออกจังไดออกพ่อแม่พี่น้องเดี๋ยวพ่อแม่พี่น้องสิเข้าใจผิดน่ะนะว่าเอ้า
อืม ไปหาว่าเอาคลิปเก่าอั่นเอาวิดีโอเก่ามาลงบ่แม่นเด้อ
บ่เลว ใหม่ๆนี่แหละล่าสุดนี่แหละ
เออ
เห็ดเขาออกสองรอบ
เห็ดนางรมออก
บ่คนคนที่เพิ่นเข้ามาคอมเมนต์ที่เพิ่นอันนี้เพิ่นเพิ่นเพิ่นไอ้อยู่ Denmark คือกันน่ะนะแต่ว่าทางเพิ่นอาจจะยังบ่ออกแต่ทางเฮามันออกแล้วนะมันออกแล้วมันออกแล้วจ้าเออเพิ่นละแตกมาจังซี่นำเนาะ
อ๋อ แม่น แตก
เออแปลก
แตก
แปลกจัง
เดี๋ยวจักหน่อยพี่นาเลาก็แล่นตะแลดแตะๆมาอีกก็ตัดให้เลาซั่นซุมกอใหญ่ซุมใบเอ้ย
แปลกคักเพิ่นว่าคือบ่ขุดไปให้เลาปลูก
ขุดไปแล้วเด้หม้องที่ฉันว่าสิเอาให้เธอนั่นฉันขุดให้เลาไปแล้ว
ให้เพิ่นไปโลด บ่เป็นหยังดอกเดี๋ยวก็มาตัดเอาอยู่นี่อยู่เรือนทั้งบ่มีหม้องสิปลูกแม่ย่าเอาต้นไม้มาให้อีกสองต้นพากันออกไปหาหม้องปลูกต้นไม้หินจอแพท
<laughs> อืม เอ้ามันคือมีหินวะ
มีหินเด้
โอ้ในผงเธอมันเป็นป่าเนาะ
อืมมันมีหินหินจอแพทเป็นตุ่มขึ้นเอ้ย
อือสร้างว่าซั่นล่ะ
หินจ้ะหิน
อันต่ำๆนั่นเด็ดเอาตัดเอา <coughs> ตัดเอาหลายๆอ่อนๆน่ะไปเทิงปลายๆอันนี้ยอดใหญ่ๆที่เธอว่านั่นก็อ่อนคือกันนี่นั่นเทิงๆนั่นฝั่งซ้ายมือค่ะ
เนี่ย
บ่ซ้ายอันมันขวามือนั่นน่ะเธอจับอยู่น่ะซ้ายมือมีดเห็นไหมเธอ
เนี่ยเหรอ
เอออันใหญ่ๆนั่นก็อ่อนเด้นั่น
มันอ่อนอยู่บ่
อ่อน
มันอ่อนก็เอาไปอืมใส่ผักคุณเอาไปพายแอร์เด้อเพิ่นเบิ่งแหน่กระเทียมโทนบ่นี่
อือๆ
กระเทียมธรรมดา
อืม
อันนี้เป็นผักคือเป็นไอ้หยังคืองาม
ใส่ก็ผักที่นั่นนั่นไปตัดไปไอ้หยองแล้วใส่อันอันนั้นนั่นซี่โครงอันแม่อิหยังก็เขาเอิ้น
อะไร ผักหยังจัง
เด็ดเบิ่งดูเวลาไอ้หยองเพิ่นเฮ็ดกับข้าวนั่นไปดม
เนาะคือหอมดีแท้
อืม อันข้างบ้านเพิ่นเอามาให้อันแม่
เก็บไปให้เราจักหน่อยก่อนเด้อ
<coughs> โอ๊ยตัดเอาไปโลดจักฉันสิเก็บไปใส่หยังฉันก็เฮ็ดตั้งแต่อาหารอีสาน
ห่วยนี่นี่มันกินคล้ายๆผักขะแยงเลยนี่
หอมหยังวะ
งั้นหอม
แม่ย่าก็มาเด็ดเบิ่งมื้อวานนี่คือหอมจ้ะพะนะ
อืมหอมอืมหอมหอมกินคล้ายๆผักอีตู
อือ
ม่วนใส่หม้อแกงเห็ดไปเลยบ่เจ้ามาดมเบิ่ง
โอ้หอมพี่กินฮอดมาพี่เลย
เออ
ใส่กันไปโลด
อืมไว้นี่แทนผักอีตูไปเลยถ้าเบิ่งเด้อข้อยสิแกงให้เจ้ากิน
เด็ดไปหอม แกงมาโลดแกงมาโลดพร้อมกิน
<laughs> พี่น้องจ๋า
<laughs> บ่ได้ยาก บ่ได้หิเรื่องผักนั่นอิหยังลงใส่ขนลงใส่หม้อนี่กินเบิด
แม่นอืมข้อยสิไปแกงตัวนี้ยังอ่อนๆอยู่นี่แกงใส่เห็ดหลายๆเห็ดสดๆเฮานี่
หือ
อ่อนเด้
อ่อนนั่นแล้วนะ
พอละเพื่อพี่หน้าแล้วมาอีก
โอ้ยแล้วก็เอาอันไปใหญ่ๆนั่นไป <coughs> อืม
นี่บ่นี่ก็หอมนี่ก็หอม
หอมมันหอม
ก็หอมคือกัน
อันดอกหอมสิได้ตัดทิ่มจะเธอบ่เก็บเอาไปใส่แจกันเนี่ยน่ะ
บ่ เอา
คันฉันสิตัดทิ่มนะกันเธอบ่เอาน่ะ <coughs> โอ้โอ้ขอยก็สิ
เอาแต่แต่ละเจ้าคือบ่เอาไปใส่แจกัน
แต่น่ะข้อยก็บ่ทันได้มีปัญญาหดน้ำต้นไม้อยู่ในเรือนน่ะ
เก็บ
<coughs> ข้อยคร้านเฮ็ดอยู่ในสวนนี่ข้อยก็เลิศแล้ว
ของข่อยก็ออกอยู่แต่มันบ่ได้ออกหลายปานนี้
พุ่นอีกกอหนึ่งสับลาบอยู่พุ่น
เจ้าแบ่งไปให้นั่นล่ะ
เออเก็บเอาตัดเอานั่น
แต่ว่ามันมันบ่งามสัตว์ปานนี้เพราะว่าหยังมันมันติดห่ม
<coughs> แม่นของเธอมันห่มไม้ต้นใหญ่
มันห่มไม้ก็สิบ่ค่อยอยากปลูกหยัง
อันนี้มันแดดนั่นแหล้ว
ปีนี้ผักกูดก็บ่งามมันมันเป็นอับแอ
อืม <laughs> อับแอมันเป็นหยังล่ะอับแอ
มันเป็นอับแอมันเป็นอับอับ
ฟังทางพุ่นน่ะตายไปแล้วต้นหนึ่งอันต้นผักกูดฉันน่ะ
ปีนี้ผักกูดออกมาแทดแลด
เออบ่งามดอก
โอ้ข้อยว่าสิรอดบ่น้อนี่เนาะปีหน้าถ้าลุ้นนำกันเอา
น้องพลอยโทรมาเดะเนี่ย
บ่
อืม
เพิ่นโทรมาหยังเอาปิดก่อนก็ได้ อุ้ยพุ่นน่ะ เจ้าของสวนเก็บ
เจ้าของสวนโอ้ยสวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะ
เก็บดอกไม้สิให้อันเก็บ
ไปใส่แจกัน
ดอกหอมมันบ่แม่นดอกไม้ดอกแต่มันหั้งงามคือดอกไม้เนาะใหญ่เนาะ
แม่น คันมันหล่นลงนี่โอ้ยดอกเดียวนี่หล่นลงนี่ขึ้นหมดเลยแถวนี่
อืม แม่น
ได้ถอนทิ่มว่าซั่น
งามค่ะ สุดยอด
สิบ่มีพื้นที่ลงหม้องอื่นอย่างอื่น
เบิ่งนี่นี่จังหน่อยมาดามก็สิได้มาเก็บเด้อนี่พี่น้อง
โอ้มันอันนั้นสีม่วงเด้อหั่นฝักสีม่วงนะคะ
บ่ ไว้ขึ้นเลิศแท้คะ
อันนี้ฝักสีเขียวค่ะ
อืมต้นเพิ่นก็แตกต่างกันอยู่เนาะนี่นี่
แม่นอันนั้นเป็นออกเป็นสีม่วงให้บ่กล้ามัน
แอเดอร์เด้อจ้ะเด้อถั่วลันเตาจ้าจังหน่อยสิได้มาเก็บทั้งหยอดทั้งฝักนั่นล่ะปีกายก็ยังได้มาเก็บอยู่
เอาฝรั่ง
พุ่นน่ะสวนผักเราขนาดทะเลนางก็เกิดอยู่ต้นหนึ่งจ้ะ
มาเบิ่งแม่ของเขากำลังปูสับ
นี่ ของอันคุณเอนจอยเบิ่งทีล่ะ
ปูสับลาบพันว่ามีกอเดียวหั่นแล้วเราคือ
เจ้าคือมีอีหยังนี่เขาเอิ้นคะน้าอะไรเนี่ย
อันจะพักอีหยังดอก
เขาเอิ้นคะน้าอีหยังก็ไดโนเสาร์เจ้า
แม่นบ่
แม่น
ข้อยละจำชื่อก็บ่ได้จักข้อยสิเอิ้นหยัง
คะน้าไดโนเสาร์เราก็มีนี่คะน้าทะเลเรามาปลูกปีที่แล้วของเราขึ้นหลายกอเด้อพี่น้องแต่ของมาดามเนี่ยขึ้นต้นเดียวแคดแลดจะสิรอดบ่รอด ทรงเหมือนจะไม่รอดจ้ะ
ทรงเหมือนจะไม่รอดใช่ไหม
ทรงเหมือนจะไม่รอดแต่
เพราะว่ามันบ่ได้อยู่ในแดดจังซี่
แมนของเพื่อนแพทย์มันบ่บ่บ่ได้
อยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่โพด
แดดอู้ เลิศคัก
บ่ได้แดดอันนี้เพิ่นได้แดดมันก็ป่งออกมาซั่นแหละ
งามงาม เราเก็บผักให้พี่น้องเอ้ย
เมื่อกี้ปูเราออก
สร้างขี้โผเรา สร้างขี้โผเรา
ปล่อยเราเราขี้โพเราก็อยากถือแดดเลยขาว
อืม <laughs> ต้นนี้ก็งามคัก เก็บดอกไม้ให้ไปใส่แจกันความจริงแล้วไม่ใช่ดอกไม้เป็นดอกหอม
โอ้ม
เราก็ไปอันนี้เป็นดอกไม้ได้
แต่แม่น้องหญิงอ่ะเขียนมาโอ้ยผักโขมทะเลจะแม่มันเสียผักอันนั้นผักกล้วยเล็กจะแม่มันแซ่บคักหลายเฮ็ดจังได๋จังสิได้แนวพะนะ น้องหญิงอันเขียนมาย่ายว่าซั่นเฮ็ดจังได๋จังสิได้แนวก็เลยว่าบอกให้แม่เราปล่อยมันออกเป็นเป็นเป็นเม็ดเด้อก็เลยว่าจังซี่
<laughs> แม่นเดี๋ยวเม็ดเดี๋ยวมันออกดอกออกเม็ด
เพราะว่ามันมีต้นนั้นเขาเก็บไปให้สามต้นหรือสี่ต้นเขาว่า
เออ
เก็บกินแค่สองต้นอีกต้นหนึงก็ปล่อยให้มันแก่
แม่นเอาเอาพันธุ์มัน
แม่น
ไปเกิดอยู่เมืองไทยมันเกิดอยู่เด้อพี่น้องเอ้ยผักหม
เออ
ผักหมมันสิง่ายกว่าผักคะน้าอยู่ผักคะน้ามันมันสิรอดยากอยู่ คะน้ารอดยากนะจ๊ะ
แล้วมันก็คุ้มแรงคุ้มคุ้มไปอยู่
แม่น คะน้ารอดยากไม่เหมือนผักขมทะเลแล้วก็ผักบุ้งผักบุ้งฝรั่งกะ ขึ้นง่ายเนาะพี่จอยเนาะ
ว่าไอ้หยองก็มาไอ้หยองฉันซื้อดอกไม้มาฝากเธอเลยพี่น้อง
เฮ้
ไอ้หยองไม่ดู
แล้วก็สิยิ้มโอ้ได้ดอกไม้ ได้ดอกไม้ งามงามงามไปใส่แจกันงามอีหลี สวยสวย อืม โอ้ยก็จงไว้มันงามแหน่ก็จะเอาจนเกลี้ยงปานนั้นบ่
โอ้ยบอบอบอข้อยก็สิมาตัดลงหมดเนี่ย
บ่
ข้อยก็สิให้มันกินยอดอ่อนๆมัน
สิแตกใหม่ว่าติ
แตกไหม
โอเค
รดน้ำอยู่เสมอบ่ต้องย่าน
โอเคโอเค
รดพักกันแล้วว่าเคยขี่ที่แท็กเทือเพราะว่าผัวเราหดหดหดหัวเนี่ย
หดหนหัว
เอ้ยแล้วคักแท้เด้อเดี๋ยวนี้
ให้น้ำรั่วพอ
คนอื่นเขาประหยัดน้ำบ้านข่อยแล้วหดแม่นหดหัว เอามาเต็มสติงเลย เพิ่นย่านในรั่วเพิ่นบ่งาม
อืม
<laughs> คือว่าแหละเนาะ หดไปเห็นบ่นี่อันบ่นี่เห็นบ่ตัดลงต่ำๆนี่มันก็แตกขึ้นมานี่
เออ
ก็สิตัดออกลงออกออกนี่
อืม
อ้าวก็จะได้กินอ่อนอยู่เรื่อยมันเป็นหยังที่เรา
แม่น ออมก็แซ่บอยู่อ่อนๆเนี่ยถ้าออม
แซ่บนั่นแหล้ว
ข่อยเด็ดเอาผักอันนี้อีกก่อนไปใส่แกงหน่อไม้
เอาไปเด็ดเอาที่โดนหลายๆ มันหอมยืนเด็ดอยู่นี่หอมอยู่พุ่น
เออ
หน้าต่างพุ่น
บ่ต้องไปใส่ผักอีตู่หญ้า กำลังคิดหญ้าสิเอาผักอีตู่ใส่น้อเพิ่นว่า
<laughs> มันบ่มีดอกที่ร้านเวียดนาม
บ่มีบ่มีเขาบ่เอามามันมันเอามาแล้วมันก็เน่ามันก็เหี่ยวเขาบ่เอามา
มันได้ขายซ้ำ
เออสิไปอั่นร้านพี่นกร้านไทยก็บ่ได้ไปจักเทื่อ บักพริกเราก็จักสิได้กินบ่ได้กิน
ของยายสุวรรณกับพึ่งเพาะว่าซั่นไอ้อีตูค่ะ
อันบักพริกเรานั่นแหมมันบ่ขึ้นแหม อันหมู่ให้อั่นผักชีมาเม็ดผักชีมาหว่านก็บ่ขึ้น
มันผักซี่ผักซี่หยัง
ผักชีแบบนั้นน่ะหอมป้อมมันล่ะ
โอ้ เดี๋ยวพี่ละไม่เราเสือมาให้อยู่
โอเคโอเค กินนำพี่ละไมนั่นล่ะ
สุปีของเรางามงามในปีนี้ของเราบ่งามแหม
มันมันบ่ค่อยมีฝน
โอ้ มาไปเก็บเอาผักแกนหอมปลอมมา
ไปเก็ บเก็บผักหอมป้อมให้ไปจิ้มให้ลูกชายเจ้าแหน่ ไปใส่ลาบ
มาจะไปถอนถอนเอารากมันไปใส่อันอันนั้นน้ำก๋วยเตี๋ยวเด้อ
อืม เดี๋ยวเราเอาตัวนี้
หอม
หอมยังวะ <laughs> ผักอีตูฝรั่ง <laughs> อะไรตั้งชื่ออีกแล้ว
อ้าว
เขาก็สิว่าสู้ก็เกินไปแล้วตั้งชื่อ
เอาก็ลักษณะมันก็บ่ได้แล้วแต่ว่ากินมันให้
กินมันไห้แล้วนี่
อืม
อื้อหอมอุบาท <laughs> หอมผักอีตูกินผักอีตูคักๆนี่ล่ะ
<coughs> อันหนึงแฮ่งคืออั่นกินกะเพราคัก
เออ อันตัวใดตัวตอกม่วงๆอันบ่
เออ
เออแม่น
แล้วอีกกอหนึ่งคล้ายๆกับกอนี่แหละแพท
อืม
อันนั้นกินผักอีตูเลย
เออ
ฉันไปนำหาอยู่ฉันนำหาบ่ได้พ้ออยากได้มาปลูกคือหยังนี่ประหยัดแล้วบัดเทื่อนี้
เขาก็สรรหามาให้เราปลูกกินเนาะ
อืม
จักมันชื่อ
เขาก็สิคือเรานั่นล่ะตะตั้งชื่อตามลักษณะท่าทาง
อืมจักชื่อหยังอย่าถามเด้อพี่น้องรู้แต่ว่ากินได้
<laughs>
มันเป็นผักไก่เขามาไปอันใส่แบบว่าโรยหน้ากับข้าวเนาะ
อืม
แล้วก็ประดับจานน่ะแหม
<coughs> แม่นแล้วกัน เวลาเขาอบเนื้อน่ะกลิ่นมันหอม
เออ เห็นเห็นจั่งซี้แม่นบ่เนี่ย เวลาไปประดับจานน่ะ งามงามเดะ
มันงามหั้นแหละอืม
เนาะเฮ็ดกับข้าวแล้วไปวางทับแบบว่าวางข้างๆเคียงๆจานน่ะไปเดี๋ยวสิเอาไว้ก่อนไปเอาผักอีตูเอ้ยโอ๊ยบอกผิด
แม่น นะ ผักอันหอมป้อมไปอีตู่เขาว่าเห็นบ่นี่เม็ดน้อยๆมันเกิดปีที่แล้วเห็นบ่นี่ต้นกอใหญ่ปล่อยมันจิ้มแห้งมันน่ะเป็นว่าเม็ดมันร่วงเต็มอยู่นั่นก็เลยว่าเดี๋ยวไอ้น้องหญิงจะเขาไปบ้านก็ให้เขามาขุดเอา
บอก เออ เขามาขุดเอา
พุ่นน่ะ
ต้นนี้ท่านที่ท่านใดคือแก่ไว้
โอ้เราแก่แดดแก่ลมคือหยังนี่
ตายแล้วเนาะ
เออ ไปถอนออกไปไปเอารากมันไปใส่ก๋วยเตี๋ยวค่ะ
เราหืนคักเด้นี่เราหืนแห้ง
อันอันใดมันหญ้าฉันสิมาอันอันเสียออกหญ้ามาสลอสลอดเฮาว่า อันตอนหญ้าขึ้นเต็มแปลงผักน่ะบ่เฮ็ดเด้บัดทีนี้พอพอบ่มีหญ้าเหลือตั้งแต่ผักหอมป้อมพุ่นน่ะพุ่นทางพุ่นต้นใหญ่ๆเหลือแต่ต้นหอมบัดทีนี้สิมาอันสู้พะนะยาสามารถสลอสอดหลอดได้ทิดจ่อย
เดี๋ยวอย่า
แล้วน่ะเสินขึ้นคือหยังทีเดียวเราน่ะ
เดี๋ยวอย่ามาสืน
เออ เอาหากมันไปน่ะเออกำลังอ่อนๆเนาะ
อืม
ว่าคันหดน้ำนั่นลงทุนหดน้ำแต่ที่แรกตั้งแต่นั้นแล้ว มันก็สิใหญ่คักกว่านี้อยู่แพทย์
อืม
อันนี้เพิ่งมาเริ่มหดน้ำเมื่ออาทิตย์ที่แล้วค่ะ
อ๋อ
เรื่องของเรื่องมันก็เลยได้ส่ำนั้น
แล้วขาดฝนมันรอฝนบ่ได้มันต้องรด
แล้วขาดฝนมันดินมันแห้ง
มันต้องรดให้เราแล้วล่ะ มันเรา
หดแล้วหดซุมื้อแล้วเดี๋ยวนี้
อืม
เลิกงานมาก็ก่อนสิเข้านอนก็ทุ่มสองทุ่มก็เริ่มหดแหละอืมต้นใหญ่ๆทั้งพี่พี่พี่ทั้งพี่ก็ต้นใหญ่
มันแข็งบ่ต้องเอาดอกหากมัน
เอาได้เท่าที่เอาหั่นแล้ว เห็นว่าก็ยังได้เล่มได้หยังอยู่
เล็มอยู่
เดี๋ยวพี่ละไมมาแล้วสิมาขูดดินหมองนี่ก็สิเอาเม็ดมันหว่านลงเฮ็ดเป็นร่องเป็นร่องไป
แล้วเราสิเอาเม็ดมาให้ว่าติ
อือ
พอแล้วล่ะส่ำนี้ล่ะส่ำนี้ก็โอ้ยใส่
พุ่นได้ซุ่มต้นพุ่นได้ยมพุ่นได้
ใส่ป่นใส่แจ่ว
เลือดคือหยังนี่
เลิศแล้ว
เดี๋ยวหดน้ำคุ้นขึ้นเล็งๆเขาจั่งใดก็ได้กิน
แม่นเดี๋ยวข้อยมีเม็ดอยู่หมู่เอามาให้เดี๋ยวข้อยจะเอามาให้เจ้าหว่าน
เออ
มันบ่ได้ผลดอกที่เขาว่า
อ้าวคุณเจ้ามันอยู่ในป่านี่แดดเจียมๆนี่แช่น้ำไว้สักมื้อหนึงนี่เม็ดแล้วก็เอามา
เอา
ขูดเป็นแปลงพุ่นน่ะ
ซ้ำนี่ล่ะพี่น้องได้พักเมื่อกินแล้วได้พักไปใส่แกงหน่อไม้แล้วโอ้ยสุดยอด
เฮ้อเลือดอีหลี
เลิศเลิศเลิศไปเดี๋ยวพาไปแกงหน่อไม้กินเด้อพ่อแม่พี่น้องจ้า
ไปไปถ้าติดตามแกงคลิปหน่อใหม่ต่อไป
เอาไว้ซ้ำนี่ล่ะแมน หามาสดน้ำกันได้อแซ่บๆเลย
ปูนแล้ว
บ่อยากคิดแล้วไปไป อยู่ดีไม่แห้งสุภูสุคนเจอกันคลิปหน้าจ้าแล้วนะจุ๊สวัสดีจ้ากดไลค์กดแชร์ไปรัวๆเด้อ
บ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ
MADAM HED mushroom enjoy lifestyle in Denmark แล้วก็กราบขอบพระคุณพ่อแม่พี่น้องที่เป็นกำลังใจให้ MADAM HED mushroom แฟนเพจน้ำเด้อจ้าเด้อเจอกันคลิปหน้าค่ะ
บ๊ายบายค่ะ